สวัสดีครับผม พ้อกันอีกแล้วนะครับ กับบ่าวเก่งคือเก่าครับผม ก็มื้อนี้สิพามาเบิ่งไก่ต่อครับผม มาแบ่งไก่ต่อครับ แบ่งไก่ต่อครับผม ไก่ต่อลูกนำชัยครับ นี่ตัวแรกครับผม ไก่หนุ่มครับ ไก่ใหม่ครับผม ไก่ใหม่ครับ เจ็ดร้อยครับผม ตัวนี้เจ็ดร้อยครับ เจ็ดร้อยครับ แถมให้อีกตัวหนึ่งครับผม เดี๋ยวแถมให้อีกตัวหนึ่งครับ ตัวเมียครับ เดี๋ยวแถมตัวเมียให้อีกตัวหนึ่งครับ ตัวที่สองครับ แข้งดำครับตัวนี้ ตื่นอยู่ครับ ตื่นอยู่ ตัวนี้ห้าร้อยครับผม แถมคือกันครับผม ตัวที่สองครับ ตัวที่สามครับผม เจ็ดร้อยครับ แถมคือกันครับผม เจ็ดร้อยครับ ตัวที่สาม ตัวที่สี่ครับผม เจ็ดร้อยคือกันครับ แถมครับผม แถมตัวเมีย เจ็ดร้อยครับ ตัวที่สาม ตัวที่ห้าครับผม ห้าร้อยครับตัวนี้ ตัวที่ห้า ห้าร้อยครับ แถมเหมือนกันครับ แถมทุกตัวครับผม โอเคครับ สนใจใดสอบถามได้ครับผม มีมาห้าตัวครับผม สนใจสอบถามได้ครับ